อย่างส่วนตัวผมที่ผมได้ศึกษามาไม่ว่าจะเป็น Market Structure Wyckoff Logic Elliott Wave Demand ก็จะมี ASIC ของออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ FCA ของอังกฤษนั่นเอง จากโบรกเกอร์ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำและใช้ดีมากๆ อย่างโบรกเกอร์ Eightcap ทองคำอยู่ประมาณ 30 จุด ซึ่งเราจะเห็นความต่างระหว่าง spread ครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราออก lot size 1สวัสดีครับทุกคนและพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bank Over Bank ครับและสำหรับวันนี้ครับเราลองมาเช็คดูครับว่า mindset trade ของเราเนี่ยผิดตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่า มือใหม่ที่ยังเทรดไม่ได้กำไร แท้จริงแล้วผิดที่ความรู้ที่มีผิดที่ตลาด หรือผิดตั้งแต่การเลือกโบรกเกอร์ เชื่อว่าเหล่าบรรดาเทรดเดอร์ที่อยู่ในตลาดทุนณตอนนี้ รวมไปถึงเทรดเดอร์มือใหม่ที่กำลังพยายามเริ่มต้นเทรดและมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมากเพื่อที่ไปให้ถึงฝัน แต่เทรดเดอร์มือใหม่ที่เข้ามาในตลาดทุนแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเทรดแล้วแพ้บ้าง เทรดแล้วไม่ได้กำไรบ้าง เทรดแล้วขาดทุนบ้าง หรือว่าเทรดแล้วพอร์ตแตกบ้าง ผมรู้ว่าการเริ่มต้นแรกๆเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดทุกคนครับ แต่การที่เราจะอยู่รอดในตลาดทุนนี้ได้ในระยะยาว หรือสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่องนั้น เราจะต้องมี mindset ในการเทรดที่ดีและถูกต้อง อันดับแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าการเทรดไม่ใช่การพนัน เพราะในตลาดทุนมีความผันผวนค่อนข้างสูง เราจำเป็นต้องมีระบบแบบแผนในการเข้าออเดอร์ ไม่ใช่เข้าออเดอร์ตามอารมณ์ หรือเข้าออเดอร์แบบมั่วๆ อันดับ 2 เราต้องพยายามปรับความเข้าใจว่าความเสี่ยงนั้นคือเพื่อนไม่ใช่ศัตรู เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงหรือว่า risk management โดยการบริหารพอร์ตหรือว่า money management ทุกครั้งในการเทรด และอันดับ 3 ไม่มีอะไรแน่นอนในตลาดทุน อย่าได้หลงระเริง มีอีโก้ หรือหลงเชื่อว่าเราจะแม่นได้ทุกไม้ ในตลาดทุนเราไม่สามารถที่จะกำหนดทิศทางของกราฟได้ แต่เราสามารถวิเคราะห์ตามกราฟได้ รวมไปถึงเราสามารถมีการดำเนินการและจัดการมันได้ด้วยเช่นกัน อันดับที่ 4 การที่เรามีวินัยมันคือกำไรที่ยั่งยืน เพราะวินัยจะเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะสามารถยืนระยะในตลาดทุนนี้ได้ยาวนานมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงการที่เรามีระบบเทรดที่ดีด้วย แต่ต่อให้มีระบบเทรดที่ดีแค่ไหน ถ้าเทรดแบบไม่มีวินัย เทรดยังไงก็เจ๊งอยู่ดีนะครับ และอันดับที่ 5 สำคัญมากๆเลย เพราะการเลือกโบรกเกอร์ที่ดีมันคือรากฐานที่มั่นคง เพราะเราจำเป็นต้องใช้โบรกเกอร์ที่เป็นตัวกลางในการเทรดเพื่อส่งคำสั่งซื้อขายเข้าสู่ตลาดทุนในทุกวัน รวมไปถึงความมั่นใจในเรื่องของการฝากและถอนเงินด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าบางคนอาจจะมีข้อมูลหรือว่าความรู้ในเรื่องของการเทรดอยู่แล้ว เพราะว่าข้อมูลหรือว่าความรู้ในเรื่องของการเทรดทุกวันนี้เราสามารถค้นคว้าหาข้อมูลได้เทียบเคียงหรือว่าเรียนศึกษาได้เท่ากันทั้งหมด skill ในการเทรดอาจจะมีไม่ต่างกัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราก็ศึกษามาเหมือนกันหมด อย่างส่วนตัวผมที่ผมได้ศึกษามาไม่ว่าจะเป็น Market Structure Wyckoff Logic Elliott Wave Demand Zone Supply Zone Support and Resistance Candlestick Signal All Price Action Quasimodo Pattern Divergence Smart Money Concept Inner Circle Concept รวมไปถึง Chart Pattern ซึ่งหัวข้อเทคนิคต่างๆในการเทรดทุกคนสามารถศึกษาหาข้อมูลได้ โดย info หรือว่าเทคนิคต่างๆที่เป็น skill เทรดเหล่านี้ ต่อให้เราได้ศึกษามันมากเพียงใด หรือว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้มันแล้วก็ตาม แต่ในท้ายที่สุดเราก็อาจจะเทรดแพ้หรือว่าเทรดเสียให้กับตลาดทุนอยู่ดี รู้ไหมว่าจริงแล้วอาจจะไม่ใช่เพราะ skill ในการเทรด แต่เป็นการเลือกโบรกเกอร์ที่ดีในการเทรดต่างหาก ซึ่งผมจะยกตัวอย่างความต่างของโบรกเกอร์ที่เห็นได้ชัด จากโบรกเกอร์ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำและใช้ดีมากๆ อย่างโบรกเกอร์ Eightcap ว่ามีข้อดีอะไรบ้างขึ้นมาเปรียบเทียบกับปัญหาที่เพื่อนๆอาจจะเจอกับการใช้งานจากโบรกเกอร์อื่นๆอยู่ก็ได้ ซึ่งปัญหาข้อที่ 1 ความสำคัญในเรื่องของกราฟ ถ้าเราเลือกใช้โบรกเกอร์ที่กราฟค้างบ่อยหรือว่ากราฟไม่เสถียร นั่งรอจังหวะมาตั้งนานจากที่เราจะได้เข้าออเดอร์ที่ถูกต้องตามแผนหรือตามระบบที่เราได้วางไว้ พอเมื่อเวลาเรากดออเดอร์ไปแล้ว กลับกลายเป็นว่าเราได้ราคาที่ไม่ตรงตามแผนซะงั้น กดออเดอร์แล้วไม่ไปบ้าง กดออเดอร์แล้วเบิ้ลบ้าง กราฟค้างบ้าง หรือว่า delay บ้าง และปัญหาข้อนี้จะหมดไปถ้าหากว่าเราเลือกใช้โบรกเกอร์ Eightcap เพราะข้อดีของโบรกเกอร์ Eightcap มีกราฟที่เสถียรมาก ส่งคำสั่งซื้อขายเปิดปิดออเดอร์ได้ไวเพียง 0.004 วินาที และไม่มีการปฏิเสธทุกคำสั่งซื้อขายของเทรดเดอร์หรือที่เรียกว่า requote อย่างแน่นอน ปัญหาข้อที่ 2 spread และค่าคอมมิชชั่นที่แอบซ่อนอยู่ โบรกเกอร์บางโบรกเกอร์บอกว่ามี spread ที่แคบ แต่ว่ามีคอมมิชชั่นที่แอบแฝงเพิ่มเติมอยู่อีก เราเสียทุนเทรดแล้วแถมยังต้องมาเสียค่าคอมมิชชั่นให้กับทางโบรกเกอร์อีก อันนี้ก็ไม่โอเคนะครับ และปัญหาข้อนี้จะหมดไปถ้าหากว่าเราเลือกใช้โบรกเกอร์ Eightcap เพราะว่าโบรกเกอร์ Eightcap มี spread ที่ค่อนข้างต่ำมาก โดยเฉพาะ spread ทองคำที่แคบมากเพียงแค่ 12 จุดเท่านั้น และที่สำคัญคือไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วย ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า spread เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ยิ่งเราเทรดกับโบรกเกอร์ที่มี spread ที่แคบ ต้นทุนในการเทรดเราจะต่ำและสามารถทำกำไรได้ไวขึ้นนั่นเอง ลองดูภาพหรือว่านึกภาพตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเทรดทองคำผ่านโบรกเกอร์ Eightcap ที่มี spread เพียงแค่ 12 จุด กับอีกหนึ่งโบรกเกอร์ที่มี spread ทองคำอยู่ประมาณ 30 จุด ซึ่งเราจะเห็นความต่างระหว่าง spread ครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราออก lot size 1เปิดหน้า buy ไว้ สมมุติว่ากราฟขึ้นไป 20 จุดโบรกเกอร์ Eightcap เนี่ยจะกำไรไปแล้วนะครับ 8 เหรียญหรือว่า 8 จุด แต่ในขณะเดียวกัน อีกโบรกเกอร์ที่มี spread 30 จุดนั้น กราฟวิ่งขึ้นไป 20 จุดเท่ากัน โบรกนั้นอ่ะยังติดลบอยู่เลยนะครับ 10 เหรียญหรือว่า 10 จุด เพราะฉะนั้นการเลือก spread เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ซึ่งโบรกเกอร์ที่มี spread หรือว่าต้นทุนในการเทรดต่ำเราจะทำกำไรได้ไวขึ้นอย่างแน่นอน และทางโบรกเกอร์ Eightcap มี spread ที่ต่ำมากจริงๆ และปัญหาข้อที่ 3 การบริการและการ support ของทางโบรกเกอร์ สงสัยไหมครับ เมื่อเวลาที่เราเกิดปัญหาในการเทรด เราจะสามารถติดต่อไปยังโบรกเกอร์เนี่ยได้ค่อนข้างยากมากๆ แถมยังได้รับการบริการที่ไม่ดี เมื่อเราถามถึงปัญหาก็ไม่ถูกได้รับการแก้ไข หรือว่าการแก้ไขได้ไม่ตรงจุดกับปัญหาที่เราเจอ หรืออาจจะถามไปและ robot ตอบมา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมากๆ และแน่นอนครับว่าปัญหาข้อนี้จะหมดไปถ้าหากว่าเราเลือกใช้โบรกเกอร์ Eightcap เพราะบริการ support ของโบรกเกอร์ Eightcap เรียกได้ว่าดีมากๆในแวดวงทางด้านการเงิน สามารถติดต่อง่ายมากๆ มีเจ้าหน้าที่บริการตั้งแต่เริ่มสอบถามจนเปิดบัญชีและสามารถเทรดได้เลย ที่สามารถให้บริการตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น ซึ่ง support ของทางโบรกเกอร์ Eightcap เนี่ยตอบปัญหาและสามารถแก้ไขได้อย่างตรงจุดอย่างแน่นอน ปัญหาข้อที่ 4 ความไม่สบายใจทางด้านการเงิน เพราะว่าทางโบรกเกอร์ทำหน้าที่ดูแลเงินที่เราฝากเข้าไปเทรด ถ้าเราเลือกใช้โบรกเกอร์ที่ไม่มีคุณภาพ ไม่มีความน่าเชื่อถือ หรือว่าไม่มีความโปร่งใส เป็นโบรกเกอร์ที่เปิดใหม่หรือว่าเปิดยังได้ไม่นาน และไม่มีใบอนุญาตจากหน่วยงานควบคุมและกำกับดูแลโบรกเกอร์ที่เป็นองค์กรกำกับดูแลอย่างเข้มงวด แปลว่ามีโอกาสที่เงินของนักเทรดที่เราฝากเข้าไปเทรดนั้นอาจสูญหายหรือว่าสูญเสียจากการปิดตัวลงของทางโบรกเกอร์ได้ และแน่นอนครับว่าถ้าเราเลือกใช้โบรกเกอร์ Eightcap ปัญหาข้อนี้จะหมดไป เพราะทางโบรกเกอร์ Eightcap เปิดให้บริการยาวนานมามากกว่าถึง 16 ปี ระยะเวลาที่ยาวนานจากการดำเนินการของทางโบรกเกอร์ Eightcap มันแสดงถึงความมั่นคง ความน่าเชื่อถือ ความโปร่งใสและความปลอดภัยสูง และในขณะเดียวกันมีใบอนุญาตทางด้านการเงิน จากหน่วยงานกำกับดูแลและควบคุมโบรกเกอร์ ซึ่งมีใบอนุญาตระดับ Tier 1 อย่างเช่นใบอนุญาต ASIC ของประเทศออสเตรเลีย และใบอนุญาต FCA ของประเทศอังกฤษนั่นเอง โดยใบอนุญาตทั้งสองนี้เป็นใบอนุญาตที่ทางโบรกเกอร์ Eightcap ได้รับมาจากหน่วยงานกำกับดูแลและควบคุมอย่างเข้มงวดนั่นเอง รวมไปถึงใบอนุญาตอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปเช็คใบอนุญาตของทางโบรกเกอร์ Eightcap ที่ได้รับกันครับ ในส่วนนี้เราจะมาเช็คใบอนุญาตจากเว็บโดยตรงนะครับของหน่วยงานที่กำกับดูแลโบรกเกอร์ Eightcap อยู่ ก็จะมี ASIC ของออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ FCA ของอังกฤษนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเช็คใบอนุญาต ASIC ก่อน ก็จะมาคลิกตรงนี้นะครับ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป Copy License Number นะครับ ผ่านทางเว็บ WikiFX นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบอนุญาต ASIC ที่ Broker Eightcap ได้รับนั่นเอง ตรงนี้จะเป็น License Number นะครับ ให้เรากด copy ตรงนี้ไป พอ copy number ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอามาวางนะครับ เพื่อตรวจสอบได้เลย แล้วก็ search ดูครับ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นชื่อ Eightcap ตรงนี้ครับ ว่าอยู่ในภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงาน ASIC นั่นเอง ตรงนี้ก็สามารถกดคลิกเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ทางโบรกเกอร์ Eightcap ได้รับใบอนุญาตนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงสถานที่ตั้งนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของใบอนุญาต FCA กันครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เราเข้าไปดู license number นะครับ จากเว็บไซต์ WikiFX นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของใบอนุญาตนะครับ FCA ที่ทางโบรกเกอร์ Eightcap ได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานนี้นั่นเอง ซึ่งเราก็จะ copy license number เหมือนเดิมนะครับ ไปเช็คกับเว็บโดยตรงของ FCA นั่นเอง อันนี้ก็จะ search จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กด search เข้าไป พอเรา search เสร็จแล้วเราก็จะเห็นครับว่าทางโบรกเกอร์ Eightcap เนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงาน FCA เช่นเดียวกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเนาะ เราสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับของทางโบรกเกอร์ Eightcap ที่ได้รับผ่านหน่วยงาน FCA นั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเช็คใบอนุญาตโบรกเกอร์ Eightcap ของเราเพื่อความมั่นใจอีกขั้นในการเทรด เพื่อนๆที่เทรดผ่านโบรกเกอร์ไหนเนี่ยก็ลองไปเช็คดูได้ เพราะว่าในบางครั้งโบรกเกอร์ที่เคลมว่ามี license เนี่ยพอเอามาเช็คจากเว็บตรงผ่านหน่วยงานที่ควบคุมกำกับดูแลโบรกเกอร์อยู่โบรกเกอร์นั้นเนี่ยอาจจะไม่มี license อยู่ก็ได้ อันนี้จะต้องระวังอย่างมากเลยนะครับและที่สำคัญมีกระบวนการทางด้านการเงินที่แยกเงินเก็บและเงินลงทุนของเทรดเดอร์ไว้ที่ธนาคารแห่งชาติออสเตรเลียหรือว่า NAB นั่นเองครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าปัญหาต่างๆ เหล่านี้จะหมดไปถ้าหากว่าเราเลือกใช้โบรกเกอร์ Eightcap หลักๆที่เลือกใช้โบรกเกอร์ Eightcap ก็จะเลือกใช้ผ่านกลยุทธ์ Scalping หรือว่า Day Trade ซึ่ง Scalping หรือว่าเทรดสั้นเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยได้กำไรได้ไวมาก ในขณะเดียวกันกลยุทธ์ Day Trade ที่เทรดจบภายใน 1 วัน โดยเปิดปิดออเดอร์หลักชั่วโมงหรือว่า 4 ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งกลยุทธ์หรือกระบวนการเทรดเหล่านี้ผมเลือกใช้ทางโบรกเกอร์ Eightcap เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ข้อดีที่ผมได้รับจากการเลือกเทรดโบรกเกอร์ Eightcap ก็อย่างที่ผมได้พูดไปสำหรับใครที่อยากจะเทรดผ่านโบรกเกอร์ Eightcap สามารถกดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมปักลิงก์ไว้ให้แล้ว และถ้าหากว่าใครที่ยังไม่รู้วิธีการสมัครเทรดหรือว่าเปิดบัญชีเทรด สามารถกดเข้าไปดูคลิปวิดีโอด้านบนนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็ย้ำอีกครั้งครับว่าการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาทำความเข้าใจและวิเคราะห์ก่อนที่จะลงทุนกันด้วย และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย